อันติใส่คลิป
ไม่ไม่ใส่คลิปกูใส่มัน
ยิงตายเลย แต่ตายตาย โอ้ย
ขอบคุณครับ ที่ยอมแลกชีวิตตัวเอง ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย ปินจัดปินจัด
ข้างล่างนี่โหดกันนะเนี่ย
ฆ่าไม่ได้ด้วย ลาคีแบบ
กูไม่แน่ใจนะว่าคนที่กูชวนมาเป็นคนไทยหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ไอ้ฟู
กูชวนหลายหลายเซิร์ฟเวอร์
เซฟไงวะเพื่อนเซ็งอยู่ปะเนี่ย เซฟยังเซ็งอยู่ปะเนี่ย
เพลงหนีพี่
ชนะบ้างเนี่ย
เออใช่ไหม
ชนะชนะบ้าง
เซฟอะ
ชนะแล้ว
เซฟเซฟชนะบ้างไหม
ชนะชนะ
ไม่ตายว่ะเนี่ย ไม่โหดกัน
บูเชอร์บูเชอร์บูเชอร์ล่างดีกว่าเพื่อน
เออแต่ไม่มีเวลกันไอสัตว์
บอกมันที บูเชอร์บูเชอร์ go bot dude go bot go bot แม่งไปหาไก่กูไอ้สัส
อืมไม่เวลา
เวลทำไม่ได้เลยหนักมาก ต้องปล่อยว่ะไม่ไหวจริง เจ็บ
Please go bot บูเชอร์
วิ่งมาทำไ
เออ
บอกมันดีนะ
ม
ไปเองก็ได้เดี๋ยวกูไปเองไม่เป็นไร
อ่าได้ได้มามามาเอามา
ไปมันไปแล้ว
กูว้าไปแล้วอ่ะนิน
อืมมันว้าไปแล้ว
งงกับแม่งจริงๆไว้กูไม่จริง
ลากคีนกัน มันดูดเวลกู เหี้ยสแต็กคีดอกเวลกูเนี่ย
โอ้แม่งเข้ามาถึงนี่อ่ะคิดดูไว้กัน โอ้โหช่วยช่วยกูไม่ได้อะมันเข้ามาถึงไอ้นี้เนี่ย โอ้โห แจกกระจายกูช่วยแจกอีก โอ้ยมันนึกถึงขนาดนี้แล้ววัยรุ่นโอ้ยเอาไอ้เหี้ยตัวซ้ำมันจะฆ่าลูกกูไอ้สัสลึกมาก
ไม่เกรงกลัวเลยเหรอวะ เหี้ยอะไรของแม่งวะ
เอาจริงเหี้ยอะไรเอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยมันวิ่งซัดกูอย่างนี้เลยอ่ะฮัลโหล
เอาดิเอาดิเอาดิ
ชนมันชนเองตายแล้วเกือบ
บูเชอร์ฮุกซี่เออเนี่ย
กูว่ามันไม่ใช่คนไทยว่ะขอโทษที่กูไปประกาศไลน์กลุ่มไปหน่อย
โหเกือบตายอะเพิ่มเซนส์ว่ะไอ้เหี้ยมันสโนว์บอลมาเลยนะวะ
โอ้โหมันนามันเยอะจังวะเออฟิลตัวนั้นแทนเราก็ถอยตัวนี้สู้ไม่ไหวแย่วะ
โอ้ยโดนขี้กับตัวปลอมตัวเองตายไอ้สัตว์
<laughs> ตอนนี้แม่งโคตรสิ้นหวังเลยวะทำไมกูเนียนบ้านได้วะอ่าบูเชอร์ฮุกมีฮุกมีฮุกฮุกฮุกเออ
มาแล้ว
แค่มองตัดตัดตัดไปนี่แล้วเนี่ย
ด้วยจ้า
ใช่
มาปี
วาดหมดใส่เอิร์นแล้วใส่เอิร์นแล้ว
โดน
สวย
ได้อยู่เว้ย
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับกูนะเว้ยที่บูเชอร์ฮุกไม่โดนอะ
เออ
อืม
ถึงกูไม่ได้ตัวงานมันก็ไม่โดนอยู่ดีเว้ย
โอเค
อืมเฮ้ยฟิวเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแม่งชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยว่ะ
ไอ้เฮียรีใหม่หมดเลยเหรอโคตรโกงอ่ะอุ้ยควีนโดนตัดแล้วถอย
แล้ว
ชุดเดียวเลยไอ้สัตว์เอ้ย
ควีนโดนตัดแล้วมันมีวิ่งนะถอยถอย
ไปใช่ไหมใช่ไหม
ลองเล่นไปแล้ว
สวย
โอ้โหเฮียช้าชิบหายมือเนี่ย
สวย สวย
อุ้ยอุ้ย
อีกคุณล็อกเดินมาแล้ว
โอ้
โอ้โหโอ้โหโดนหวดโดนหวดเด้อวีอาทิตย์ว่ะ สลอยสลอยเดินช้าสลอยเดินช้าสลอย สลอยแป๊ะ
โอ้ยลูกตุ๊ดไอ้สัตว์ก็กูไปทำเหี้ยอะไร
เออเออเออเอาดิเอาเอาเอา
ใช่ป่ะ
ตัวจริงมาว่ะโอ้โจ นินจาฮาโตริ
มึงก็เกินเกิน
นินจาฮาโตริ
นี่นันติสกิลมัน
เขียวนี่เขียวฆ่ามัน เดี๋ยวจะตายแล้วเออจะตายแล้วโอ้ยมันจะดิ้นไปไหนนักหนาวะ
เอาเด็กหลง
อุ้ยเราก็หลง
ทัดมา
เอาท้าแทน
ถามว่ากูสนใจมึงไหมล่ะไอ้เหี้ย
มาบิ๊กเฟียวมากเพื่อนกล้ามันเพื่อน
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกู เล่นหมด
อติได้อติได้
มันมาเกินไปแล้วไอ้สัตว์ กูไม่ได้แล้วเพื่อนไม่ได้ก็ไม่เอาไม่เป็นไร
ไม่ ไม่ เออ
นี่หรอก
เดินเข้าไปดิ
ออกมา
โหไปเอาตัวแทงก่อนไม่เอาแล้วเอาตัวหลังเลยเออสวย
ไม่เมื่อกี้กูไล่ม็อบเว้ยมันไม่ได้เข้าเลยมันหนีไปเลย เอาที่นี่ดิ
แป๊บแป๊บแป๊บรอรอตันก่อน เอ้าไอ้เหี้ยหาย
ผิดแต่ว่าไอ้เหี้ย
ถามว่ากูสนใจไหมเบสเมลมึงเนี่ย ไม่สนเว้ย โอเคเพื่อน แต่ไม่มาโดนตีตามฟิว
ดันเลยดันได้อยู่
กูจะไม่มีให้แต่แล้วอย่าเหรอ
นี่ไอ้เหี้ยขุดเจอ
คุณเจออ่ะ
อืม ให้ทุกคนครับ
เอ้ยแล้วก็ไนโบยเฮีย
ชอบมากเลย
แม่งล็อกเก็ตดันเชอร์หาย
อ่า เอ
กลับมาเพื่อนกลับมา เร็วๆ ทุกคนกลับมา เร็ว
มันถอดใจแล้วว่ะพี่
ส่งนกออกไปดูอะเอ้ยมันรู้
เออไอ้สัตว์ ให้เอาไอ้เหี้ย เออน่าเอารูปไปดูไว้ เราต้องไม่ให้มันได้ถ้าได้เราแย่แน่เพื่อน
เออยันนะเพื่อนเดี๋ยวเข้าไปแล้วเนี่ยเพื่อน
มันตีคือ มันไปแล้วอะ จะไปบวกดูปะล่ะมาดิ
นี่กูเข้า
โกโก้โกโก้โกโก้
บูเชอร์ดูเชอร์ฮุกมาดิ
ฟิวทีหลังเลยกูเข้าไว้ก่อน
อืม
โอ้ยเฮียมจะได้แล้ววะ
เอามันก่อนมันก่อนเอาก่อนเอาที่นี่เจอเจอตัวตัวตัวเจอเปิดให้เอาเพื่อนเปิดแล้วเปิดแล้วเอาเปิดตัวตัวนี้มันเรียบร้อย
เออเออเอาดิ
เออเออจะวัวใช้ได้กูแย่งวัวใช้ก่อน เออไม่เก็บวัวใช้คนนึง
เก็บไปเลย
ไกลไปก่อนครับมันซื้อเกิด
แล้วก็ไนท์หลังเข้า
เกี่ยวเอาไปโรชานะ
นี่ซื้อเกิดด้วยอะไรครับมาเลย
โอ้โห
เออ
my god เก็บได้ไหมนะโรชา
ได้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 
มาช่วยบิ๊กเพื่อน
ขอรีเลือกก่อนได้ปะแป๊บนึง
ได้ได้อืม
ไม่กูมีฮาร์ดนี่ไงรอนรอน
มึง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 ไม่ไหวถอยเถอะ
ไปเลยใช่เลย
มันจะตีไว้ย
ไม่ได้ล้อเล่นกันใช่ไหม
มานาหมดแล้ว
เอาวิ่ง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 เอาวิ่งวิ่งวิ่ง
ตีกลับแล้วมันไม่มีนี่แล้ว
เอาเฮ้ยเฮ้ยมันอึดจังวะ
แลกเลือดไงเพื่อน
เฮ้ยมิดแม่งไอ้เหี้ยใส่ skill ยับเลย โอ้ย
โอ้โห
อย่างนี้แม่งไม่เข้าไอ้เหี้ย
แม่งมีแต่ผู้อึดทีมแม่งเนี่ยจริงๆนะ
เดี๋ยวกูอัพ talent damage ก่อนแล้วกันเวลยี่ห้า
เออคือ damage มันแรงจริงเว้ยแต่มันเข้าใจแบบคำว่าสแปมปะ
มันจะเป็นด็อกอะ มันฆ่ากูไม่ได้เหมือนกันตอนนี้งั้นงั้นกูไม่เอาด็อกรัวๆแล้วเฮีย
แต่แม่ง
เพราะมันเสียเวลาตี
แม่ง shockwave กูตายห่าเลย
รอรอเอ้ยมึงอะไอ้จริง
รอซื้อมันอยู่
นี่นี่กูต้องใช้เอจิส กูต้องบวก
อ่า
นี่เดี๋ยวกู ulti ให้
บวก
ดักก็ได้ก่อนก็ได้
นี่ double damage ด้วยเนี่ยไอ้ครับ
ไปดิ
มามาเอาเลย
ตี critical ด้วยเนี่ยไอ้ เฮียมาดิ
ulti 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 ใช่เนี่ย กูตีให้นะ
มาดิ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 
ไอ้เหี้ยมันเห็นได้ไงวะ
มาอยู่มาอยู่
นี่นี่นี่ ดักก็ได้ก่อน
สัตว์ทีมก็ตามกูจังเลย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห ตีกูหายเลยว่ะ
แล้วก็ไหนมาหลังอีกแล้วเฮียมันชอบไม่โดนหลังเราแล้วก็ไหนอ่ะ
เศร้า
เออเฟี้ยวเพื่อน ทำแม่งเลย เออเจ๋งเพื่อน
พูดอะไรสัตว์ ยี่สิบวิเดี๋ยวไปเอาโรชานะเนี่ย
ถึงเจอพวกคนโดนแต่สกิลสอง
ได้อยู่สองป้อมไปป้อมล่างก็ก็ได้
ได้อยู่
เฮ้ยอันติเอ้าทำไมอันติโดบได้วะ
อันติใส่คลิป
ไม่ไม่ใส่คลิปกูใส่มัน
ยิงตายเลย แตงตายตาย ตายเลยเลย
เฮ้ยกูใส่มันนะเว้ยจริง
ลาขีดเลือดเต็มขีดแมงตายเลย
Get back, get back, get back, get back, Butcher, get back. โรชานโรชานนาว นาวโรชาน
ผมแค่งูแต่ยังไม่ได้โน
ฟิวฟิวกลับก่อนนะเพื่อน เอาต่อเลยเหรอ
เย og
เออ ป้อมเลยเอ้ยพ่อมาแล้ว
<laughs> อันติคลี คลีตาย
โอ้ ยพ่อบอกไม่ไหวให้กลับบ้าน อ้อ
เงานิดนิดน้ำท่อมหรือเปล่า
เฮ้ยกวนติมันจริงๆนะแต่มันกันสไลด์หนอนไปไง
เชื่อ
แต่มันสไลด์หนอนไปเมื่อกี้เนี้ย จริงๆนะ
เหี้ยตลอดแล้วเพื่อนเขาอะ
เอามันสไลด์หนอนไปจริงๆไม่เชื่อก็เราดูใหม่ ต้องเอาเวอร์ชันได้ได้ไวๆไงก็จะเก่งขึ้น ตอนที่มันจะมาเร็วนะเพื่อนภาษาฟ้าใครก็ได้เก็บไปเลย
ให้ฟิวก็ได้ ทาฟ้า
รีเฟชเชอร์ฟิวเอาไปดิมึงอะ
มีเพรชเชอร์ดิ
ติไม่งสองครั้งเลย
สาดรัว
รอกูก่อนเพื่อนมึงจะได้บัฟดี มันมังกรแล้วมังกรแล้วให้มันมังกรหมดก่อนปะล่ะ
สกิลไอ้นี่อยู่
ๆไปไปไปได้หมดอะ
เอามังกรหมดก่อน
ยังไงก็ได้เดี๋ยวกูไปบ้าให้ก่อนปะล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเอามังกรหมดก่อนดิ
ไม่ตายจ้าปีกันเตอร์ ไปไปบ้านเลย
เอ้ยเจอมุกปิ้งเจอปิ้งอู้อันอันนี้มาแล้ว
หวยสัตว์ฟิวไอ้เหี้ย
โอ้โหปิ้งไม่เอาทีเดียวตายไป
โดนเซอร์แล้ว
อืมเจ๋งเพื่อน
หมดเวลาแล้วนะจ๊ะหนู
เออ
เย้
บอกแล้วนั่งไม่อย่าท้อ
เย้แค่ เฮ้ยกดกดอันนี้มันบิ๊กกดบล็อกใส่มันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเซอร์ใส่แม่งจนตาย
เออเฟี้ยวเพื่อน วู้
โอ้ยไอ้เหี้ยดาวคนไหนยังไม่ตายหรอ
ซัมมอรี่แบกเว้ย เฮ้ยอืดจังวะ
เออ สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูไม่น่าเล่น หลัง
โอ้โห
ทางมึงฟิวคนนี้เหรอ
เราก็ได้เพื่อน เนี่ยพี่ชายคนไหนถ่าย
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ซับก่อนเลยพี่
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงไม่ใช่ละผิดผิดสูตรละผิด
แม่งตัน
โอ้มัน
สูตรละ
แม่งตันหน้าพี่อ่ะ
ตันนานจังวะ
โดนไปแล้ว
นี่ไอ้นัทมันตันนานไปปะวะ
ผิดสูตร
เราสามทางอ่ะอ๋อเหลืออันหนึ่งนิดนึง
เฮ้ยเจอเจอ
เฮ้ย
มีคนเข้าไปโชว์
เจอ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 มัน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 อะไรของมันไม่รู้มันหนีก่อน
หมดยังหมดยังอ่ะ
มันก่อนใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วหมดแล้ว
ใกล้หมดก็คือยังยังไม่หมด
มันนานเกินไปแล้ว
หกสิบวิ
ไปหมดแล้วหมดแล้วหมดได้เนี่ยเอาเปล่า
หายแล้วหมดแล้วเนี่ย
กูหาตัวทุกซับมันก่อนก็ได้
ตอนกูนานมากๆอ่ะ ควยพา
ไอพี่ตายเหรอ
เออ
เอาเอาก่อนเอาก่อนไม่เพี้ยวแล้ว
โอ้ my god ยิงกูแรงมาก ตันนานมาก
โอ้ย รอก่อนรอก่อนเพื่อนรอกูแป๊บนึง
ไปช่วยมั้ง
มีจะตายแล้วเว้ย
กูขอรีเลือดก่อน
แม่แรง
อึดเกินเว้ยตัวป๊อปตัวนั้นอ่ะ อึด
จริงจริงนะ โอเคได้ ตัวปลอมเนี่ยตัวปลอมมันดีเหรอ
ปลอมที่ไหนตัวจริงพูดตีอะ
เนี่ยดิดดิดดิด
เออเมื่อกี้ตัวจริง
ตายไปแล้ว
อ่า
เล่นตะคอมกูแหลกเลยสัตว์
อืม
เออ
เยอะจริง รอผมก่อนสิ ไป
มันไม่ไหวแล้วมันบอก
ไม่
หกสิบมิล
ไม่กล้าคีบเลย
ง่วงนอนแล้ว
เฮ้ยได้ว่ะ เออตัดได้ฮะที่ใหญ่เลย เออเดี๋ยวเพื่อนที่จังวะ จะเกิดว่ะ
ที่แต่พ่อมา
ซื้อช้าไปแล้วม็อบเอ้ย ไม่กล้าไปเอาช้าไปเถิดเพื่อน
มาเลย
เฮียตอนนานจริงนะครับ
โอ้ยไม่ไหว
มันก็ไม่ไหวกูหรอกม็อบ
เดี๋ยวเพื่อนบิ๊กโอ้ยได้ได้ได้เทพจัด
โอ้ยแหลกอีกแล้ว
มามัน โอ้ชนะใสๆหัวใจสีดวง
และอีกแล้ว
โอ้
เย้เป็นไงนอน อี พี นี้เท่าไหร่เนี่ย
อี พีนี้อะไรหมายถึงอะไรนะ
ตอน อีพี นี้อ่านไว้ปะ
อัดไว้แท็ก
อะไรนะไม่ได้อ่านโอเค
อัดไว้อัดไว้
สิบแล้วฮะเรียบร้อย
ตอนนี้ จะให้แบกได้ไง แฟมิลี่บิ๊กแบบไว้
โอ้ แบกหลังหักเลย
ไอ้เหี้ย
หลังหักเลยชนไหม
อ่า
แบกหลังหักเลยมึงจะชมกูแต่พี่ให้กูตายเป็นสิบเจ็ดไอ้สัส
หักจริงอย่าง
ใครมึงชมกูทำไมเนี่ยกูตายเยอะกว่ามึงอีก มึงจะชมกูอีกเหรอ่ะ
ไอ้นั่นไอ้นั่นโหดแล้วไอ้
มันมัน กูชมให้มึงตอบ
มึงชมกันหมด
ไอ้นั่นสเปซคีเอทไอ้สัส
สเปซหาเดินไปเดินมาตายแอะตุ่มแฟะ
ไม่พูดสวยจังวะ
เออแบบให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม
กูกูให้กำลังใจไอ้นอนสัตว์อะแต่ตอนนั้นไอ้นอนตายไปเจ็ดแล้วอะ
โอ้เศร้าจริงไอ้เหี้ยตัวบอบบี้แม่งแบบ
กูเห็นแม่งฟาร์มคีแบบเลือดเหลือสิบอะ
ไอ้เหี้ยเศร้า
มันทรมานสัตว์อะ
ทรมานจริง
เดินกลับบ้านไปรีเลือดแล้วเดินมาฟาร์มใหม่อะ
แม่งคือแบบแม่งเข้ามาถึงป้อมสองแล้วเว้ย ปล่อยให้กูโดนเละตลอดไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ย
เชียม็อบไอ้สัตว์
เออโอเค ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย